สวัสดีจ้าวิธีการโพสต์นะคะ สมมติว่าเราอยู่ใน Facebook นี้นะคะ นี่คือ Facebook เราข้างหลังสีฟ้าฟ้ากดลงไป กดลงไปแล้วเจอหน้านี้นะ เจอหน้านี้แล้วก็เห็นคำว่ารูปภาพ เราก็กดคำว่ารูปภาพลงไปนะคะ แล้วก็เราจะโพสต์รูปนี้ใช่ไหมคะ เราก็กดลงไป ถ้าเราอยากจะโพสต์หลายรูปเราก็กดหลายรูปนะ อ่าซึ่งก็เรากดถัดไป พอกดถัดไปมันก็จะเป็นรูปแบบนี้ ถ้าเราอยากจะโพสต์หลายรูปเนาะ ซึ่งกาทีนี้ก็เราก็พิมพ์ไปเลย สมมติว่าเราจะพิมพ์คำว่าค่ายใช่ไหมส่วนหมาคำว่าค่ายมันจะปิดโดนบล็อกนะเราคำว่าชายดี ชายดีนะ ลองดู อ่า ลองดู ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ ส่งฟรี อ่าซึ่งก็กดโพสต์เลย เห็นไหมคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวรอมันกดโพสต์เนาะ มันต้องรอเวลานิดนึง อ่า กดโพสต์เลยมันก็จะขึ้นภาพแบบนี้ พอเราเห็นของเราแบบนี้ปุ๊บ เรากดตรงเครื่องไม้แสดงความคิดเห็นตรงนี้ไปกัน เป็นการดันโพสต์นะ เขาเรียกว่าการดันโพสต์กดจุดกดไรก็ได้ อ่า นี่นะคะ นี่คือโพสต์ค่ายแล้วหนึ่งโพสต์นะคะ ลองลองดูนะคะ